สวัสดีจ้าแม่แม่ มาให้อาหารเด็กๆอืม สวัสดีด้วยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย สวัสดีจ้า เออ ไม่ต้องเลย ฮะ อืม อืม
ไหว้แบบผู้หญิงนี่หว่า
สวัสดีจ้า เออ ร้องทำไม ฮะขุนศึกร้องทำไมขุนศึกปะไปไปไป
ออกรบนะ เป็นตัวแก ไม่มันเหมือนตัวแขกใส่ขนมใส่พริกใส่ผักชี
ไปไป
เลี้ยงแมวก็สบายนะ ไม่ต้องทำงาน
อืม มา ดีจ้า เดี๋ยวพามาดูขุนศึก ขุนศึกอยู่นี่นะจ๊ะ เอฟ ซี ชอบดูขุนศึก ขุนศึกกินข้าว เนี่ย อันนี้เพื่อนบ้านจ้ะเนี่ย เนี่ยเพื่อนบ้านจ้ะโคตรหล่อเลย เออ
หล่อที่สุดในซอย
เออหล่อที่สุด
มีอยู่คนเดียวในโลก
<laughs> ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนี่เพื่อนบ้านจ้ะเพื่อนบ้าน
บอกกิ๊กเดียวหลัง
ขุนศึกพึ่ง
บอกกิ๊ก
กิ๊กอะไรแหละหัวงอกกันหมดแล้วจะมาจงมากิ๊ก
มันก็กิ๊กได้จะเป็นไร
ฮะ ดูดิ
ฟันฟันมันบาดลิ้น ฟันมันถอนอีกนะ
คุณ
พอกินส้มอ่ะเม็ดส้มเข้าไปในรูฟันเลย
จะกินน้ำเย็นเดี๋ยวยังโอ้จะปวด มันจืดขึ้นสมองอ่ะ
ไปถอนตอนนั้นสองซี่นะมันไม่เอาตังค์มันบอกถ้าครั้งที่สองเสียตังค์ ครั้งแรกไม่เสีย
ประกันสังคมแล้วตอนนั้นวันนี้เขานัดให้ไปแล้วยังไม่ไปเลย โอ้ย แต่เหนื่อยเดินทางไปหาหมอด้วย เดือนนี้สี่ครั้งเนี่ยจะไม่ไหวแล้ว
ไม่นั่งรถไปไปเดินมา
ไม่พูดถึงว่าไปนั่งรอคนเยอะแยะเลยไม่ใช่คนน้อย
ไอ้นี่ไงที่หมอนัดสามรอบแล้วเนี่ยให้ไปตรวจตา เราผลัดแล้วผลัดอีกบอกผมลงใต้บ่อย
ๆโอ้
เราลงใต้บ่อยไม่เคยได้ไป ไม่ไม่ค่อยว่าง กลัวมันจะลอกตาลอกตาเป็นเรื่อง
อืม
ดูขุนศึกคุณ
พี่ชายก็ลอกตาเมื่ออาทิตย์ก่อน
เขาเป็น เอฟ ซี ขุนศึกเยอะเลยเออ
ตัวไหนคุณศึก
ไอ้ดำเนี่ย
เหรอ อันนี้คุณแผนเหรอ
<laughs> อันนี้ไทเกอร์นะ ไทเกอร์นะ ไทเกอร์นี่ใช้ดีนะไทเกอร์อ่ะ กินเยอะๆลูก ทำหมันมาแล้วเดี๋ยวจะได้อ้วนเนาะ
เอากี่ตัว
ทำหมดเลยสิบสี่ตัว
ไปทีเดียวเลยเหรอ
รอบแรกสิบตัว
ทำที่ไหน
หมอมารับ
เหรอ
ตัว
ต้องต้องไอ้นี่เหรอต้อง
ตัวละแปดร้อย
จองคิวอ่ะโอ้โห
ไม่จอง
แปดร้อยแปดพันเลย เออตาย
ตัวละแปดร้อยก็เท่าไหร่ สิบสี่ตัว แม่แม่ท่านช่วยออกลำพังตัวเองไม่มีปัญญาหรอกพี่เอ้ย จะกินมันมันยังไม่มีพี่ก็เห็นอยู่
จะกินไม่มีอะไรมันไม่อ้วนอ่ะ เอ
<laughs> เอออ้วนยาไง
อ แต่รู้สึกยุบลงไปหน่อยไหม
ยุบ แต่กินไม่ได้แต่ตั้งหน้าร้อนมาเนี่ยไม่อยากข้าวเลยอ่ะกินแล้วแบบกินแล้วจะจะอ้วก
เออ เราเราก็นอนอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ไม่แม่งรู้ดิผื่นก็รู้ดิเต็มไปหมดเลย
เหรอ
ยิ่งทาแป้งเย็นนะแป๊บเดียวก็เหนียวเหนียวแล้วก็ไปอาบน้ำอีก
มีอะไรท้อง ทาแป้งก็เหนียวดิ
อืม ขุนศึกเอ้ยกินเยอะๆนะลูก ไอ้นี่นะ แม่ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้นะพี่โชคถึงได้กินแบบ
อืม
แบบไม่อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ส่งมาให้ส่งมาให้ พูดก็พูดแต่ถ้าถ้า เอฟ ซี ไม่ส่งมาให้ก็ไม่มีปัญญาจะซื้อให้ลูกกินขนาดนี้แล้วหนักโอ้
หนักเหมือนกันนะ วันอะไรตกเฉลี่ย
เช้าเช้าเฉพาะเช้ากับเย็นน่ะถ้าซื้อเองอ่ะสองร้อยสี่สิบ
วันละ
กลางวันไม่ได้กินนะลูกแล้วกินไม่อิ่มด้วยนะ กิน
ถ้าเราถ้าเราปลาปลาทูไม่ดีกว่าปลาทูกับข้าว
ปลาทูให้กินเยอะก็ไม่ได้แต่ข้าวอ่ะ
ถูกกว่า ทำไมมันอ้วนเหรอเป็นเบาหวาน
ไม่มัน มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะมัน ถ่ายมันเหลวแล้วเราไม่มีทรายให้มันไง
อ๋อ
เออถ่ายเหลวแล้วเราไม่มีทรายไม่มีอะไรให้เขา นี่แม่แม่ก็ส่งส่งตังมาให้ซื้อทรายซื้ออะไรแล้วเนี่ย แปลกเนาะช่องเล็ก ช่องเล็กๆท่านเออคนรักแมวรักหมาเยอะนะ
เนี่ยมันให้สูตรมามันคิดแต่เข้าแต่นี่เวลาถึงจริงๆอ่ะมันจะเข้าหรือเปล่า
อะไร
สูตรหวย
โอ้ยเอาแน่เอานอนกับมันอะไรหวยอ่ะ
ไม่มันแต่มันก็บอกมาเลยนะ เข้าแต่แม่งเวลาออกจริงๆแม่งไม่เข้า
อืม กี่ชั่วนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย อืม เราดีใจนะเราสร้างช่องขึ้นมาได้สองเดือนสองสองเดือนสามเดือนนี่มั้งพี่เนี่ย คนคนติดตามแค่สี่ห้าร้อยเรายังมี พ่อพ่อแม่แม่ใจดี เข้ามาดูช่องเรา จะพยายามถ่ายถ่ายให้นี่ที่สุดเลยดีกว่าไปทำเรียวอีกนะคิดว่านะ
อืม เราไม่รู้เรื่อง
หืม
เราไม่รู้เรื่อง
เหรอ ศึกเอ้ย หิวไหมลูก แล้วตอนเย็นพ่อมาก็วิ่งเข้าบ้าน พ่อมันมาพ่อมันก็เอาเข้าบ้านนอน เดี๋ยวนี้ไม่ไม่นี่แล้ว
อยาก อยากมีตังค์ซื้อรถเก่ามาทำรถเก่ารถโบราณ
ฮะ เนี่ย ข้างนอกอยู่ข้างในสองตัวแล้วไอ้ส้มเดี๋ยวไปถ่ายข้างในก่อนให้มันครบ ไปเราจะ ไปเอ๋ไปลูกไป อิ่มหรือยัง อิ่มกันหรือยังเอาอิ่มกันแล้ว อิ่มกันแล้ว อืม กด กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ได้ด้วยจ้าเด้อเข้ามาก็ได้ หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจคือหนึ่งกำลังใจด้วยจ้ะ ติดตามช่อง ป.รักแมวได้ด้วยจ้ะเด้อช่อง ป.รักแมว channel ขอขอบพระคุณค่ะสำหรับการติดตามด้วยจ้ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ร่ำรวยเงินทองเอ๊ะ ทำไมตีกันอย่างนี้ล่ะ โอ้ลายแดงนี้ไม่ไหวเลยเพื่อนเขากินด้วยไม่ได้ ขอขอบพระคุณนะคะเด้อปิดไลฟ์กันได้จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าได้จ้ะเด้อขอขอบพระคุณค่ะ